กว่า 30 ปีที่ PerfectThaiElectric ยืนหยัดอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของอุตสาหกรรมไทย Perfect Thai Electric คือผู้เชี่ยวชาญในการผลิตหม้อแปลงไฟฟ้าแรงดันต่ำทั้งหม้อแปลง 1 เฟสและ 3 เฟสสำหรับงานโรงงานอุตสาหกรรม เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ตั้งแต่รุ่นเล็กกลางไปจนถึงอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เครื่อง discharge แบตเตอรี่สำหรับงานทดสอบแบตเตอรี่ เครื่องทดสอบประสิทธิภาพแบตเตอรี่ ภายใต้แบรนด์ Perfect และ PTE ที่มุ่งเน้นมาตรฐานความปลอดภัยและคุณภาพในทุกขั้นตอนการผลิต นอกจากนี้เรายังพัฒนา DCpowersupply สำหรับงานอุตสาหกรรมชุบโลหะ ชุบสี EDP สำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ รวมถึง Automatic Voltage Stabilizer หม้อแปลงปรับแรงดันอัตโนมัติ เพื่อการรักษาระดับแรงดันไฟฟ้าให้เสถียร และ variabletransformer หม้อแปลงปรับแรงดันไฟฟ้าสำหรับงาน Lab Test ทั้งไฟ AC และ DC นอกจากการผลิตภายใต้แบรนด์ Perfect และ PTE เรายังรับผลิตแบบ OEM และ ODM ด้วยทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ และสายการผลิตที่ยืดหยุ่น เพื่อให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่ตรงกับภาพลักษณ์และมาตรฐานที่วางไว้ สิ่งที่ทำให้เราแตกต่าง คือความใส่ใจในรายละเอียด และการปรับแต่งผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า เราเชื่อว่าพลังงานที่เสถียรคือรากฐานของความสำเร็จในทุกอุตสาหกรรม ด้วยคุณภาพที่พิสูจน์ได้ เราภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับบริษัทชั้นนำระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็น GS Battery Yuasa Battery 3K Battery FB Battery Panasonic รวมถึงองค์การแบตเตอรี่ กระทรวงกลาโหม และยังขยายตลาดสู่ลูกค้าต่างประเทศ อาทิ ญี่ปุ่น สิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ลาว และพม่า กว่า 10,000 โครงการที่สำเร็จ ที่ส่งมอบระบบไฟฟ้าที่เสถียรให้กับลูกค้า ทั้งโรงงานขนาดใหญ่และองค์กรสำคัญในหลากหลายอุตสาหกรรม จากวันแรกจนถึงวันนี้ เราไม่เคยหยุดพัฒนา เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ถูกนำมาประยุกต์ใช้ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่า Perfect Thai Electric จะเป็นพลังงานที่ผลักดันความก้าวหน้าสู่อนาคต Perfect Thai Electric พลังงานมั่นคง สู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน Powering Stability Driving Success.